กียรติธงยศครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติธงยศครับ
อยู่ที่จังหวัด
นครพนม
อยู่ที่เดิมเราเนาะและอยู่นั่นตอนนี้มีใครไปเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรามั้ง
ก็มีลาวสตาร์กับฉัตรเพชรครับ
ก็คือเพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ19ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง166ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
50ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวย ฝีมือครับ
วันนี้เราเรียนมาเจอวันชนะเนาะไม่เคยต่อยเขาแน่นอน ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ดูยังเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
เป็นมวยสไตล์ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ บู๊อย่างเดียว
ก็ตามสไตล์เราเนาะแล้วเดี๋ยวมีอะไรค่อยแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีทีหนึ่งล่าสุดเลยเราต่อยที่ไหนมา
ต่อยอยู่เรนูครับ
ที่ไหนนะ
เรนูครับ
เรนูนครนู่นเหรอเป็นไงบ้างชนะหรือแพ้
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาด้วยอันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยนะแล้ววันนี้กลับมารังสิตที่เดิมวันนี้ชั่งต่อยวันนี้ต่อยเวท102เมื่อกี้ชั่งแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
ขาด
มาขาดเลยคือมาสบายเลยร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ก็
เต็มร้อยยัง
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม ไฟนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ3 โล
3 โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดกี่ไฟแล้วประมาณ
ประมาณ30 กว่า
เราคน ที่คนจังหวัดอะไร
คนโคราชครับ
คนโคราชอ๋อเด็กโคราชนี่เองอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
ก็ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอน
ครับ
วันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทูนะวันนี้ขอให้เราโชคดีขอบคุณมากครับโอเคครับ
สวัสดีครับผมวันชนะมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณเกือบ2 อาทิตย์ครับ
การซ้อมอยู่ที่ค่าย
มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ
ก็ที่มอเลยนะที่ราชบุรีและอยู่นั่นตอนนี้มีใครไปเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรามั้งครับ
ครับ ครับผม ก็เพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับ
คนในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับผม 19 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
171ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
49
เรามวยสไตล์เลยครับ
ก็ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรนครเนาะเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยและได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับผม ก็ดูมาบ้างครับ
เขามวยสไตล์อะไรที่ดูมา
ก็ฝีมือครับเดินก็ได้ครับ
แล้ววันนี้มาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ต่อยตามเกมตามสไตล์
ต่อยตามสไตล์ไปมีอะไรเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธบนเวทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินวันนั้นต่อยกับ
ยกเพชรครับ
เปมั่งวันนั้น
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ชนะน็อก
น็อกเลยเวทเท่าไหร่ครับวันนั้นต่อยอยู่
104ครับวันนั้น
104วันนี้มาต่อยเท่าไหร่เวท 102ถ้าเกิดเช้านี้เข้าเช้าหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ร้อยครับผม น่าจะเกินอยู่นิดหน่อยครับ
ประมาณเท่าไหร่ได้ถ้าเกิน
ไม่ถึงปอนด์ครับ
ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายสักหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับผม ครับ
ร่างกายเราไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ไฟนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ2-3 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราเท่าไหร่ละ
ประมาณ50 กว่าครั้งครับ
เราคนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ผมจะเอาชัยชนะ กลับไปครับ
วันนี้ปวดหัวคู่แรกเลยช่องทูวันนี้ขอน้องโชคดี
ครับ